พูดถึง iPad นี่นะ นอกจากอะฟิล์มมันราคาแพงละ ยังติดโคตรยากเลย เวลาติดทีไรนะเบี้ยวตลอดอะนี่มาใหม่ เอฟ จี ศูนย์ สอง for iPad จาก Moov แล้วดูผ้าเปียกผ้าแห้ง พร้อมกับที่รีดฟิล์มครับ ทีนี้เวลาติดไม่ต้องกลัวเบี้ยวแล้วมั้งมีบล็อกมาให้ด้วยลองกันเลย มา โอ้โหคลุมผ้าเลยครับ ทีนี้ ขอผ้าเปียกครับที่รัก ผ้าเปียกอยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับผ้าเปียก
ใจเย็น
อ่ะ นี่ใช่ป่ะผ้าเปียก
ใช่
ลุยเลยครับเพื่อนๆ ผ้าเปียกใส่เลย อืม ดูดิ มันจะเป็นยังไง
ข้างล่าง ข้างล่าง
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค ทั่วยัง
ข้างล่างอีกนิดนึง
เอานี่อีกเหรอ
ใช่ ทั่วแล้ว
โอเค ผ้าแห้งครับ
แป๊บนึงนะ อ่ะ ผ้าแห้ง
อยู่ไหน ขี้ให้ด้วยดิ โอ้โห ไงวะเนี่ย ไหนวะเนี่ยผ้าแห้ง อ่ะ ผ้าแห้ง อืม ทั่วยังนี่
ยังไม่ทั่ว เพิ่งเริ่มเช็ดเอง
ไม่ทั่วอีกเหรอ
ยัง ข้างบน ข้างบน
อืมข้างบนบนไหนอีกอะ
บนข้าง
เนี่ยเหรอ
เออ ตรงนั้นแหละ เรียกอะไร ข้างซ้าย
อ่ะ ข้างซ้ายอ่ะ ไปไหนต่อ
ข้างซ้าย ตรงกลางนิดนึง ตรงกลางนิดนึง เออ ตรงนั้นแหละ
โอเคไหม
โอเคแล้ว
ครบ
ครบแล้ว
มาฟิล์ม ฟิล์มอยู่ท่านี้ ไหนไหน iPad iPad อืม
เดี๋ยวไปนิดนึง
โอเค เนี่ย เห็นลูกศรไหม มันจะเขียนว่า top อะ top อะ top ไปยัง
ท็อปแล้ว
โอเค ดึงเลย นี่ที่ดึงมัน ดึงฮะ
สุดแล้ว
นี่ สุดแล้วใช่ป่ะต่อไปติ๊กเกอร์เหลือง
สุดแล้ว
ติ๊กเกอร์เหลืองอยู่ไหนวะ
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ให้ช่วยไหม เออ ตรงนั้นแหละได้ละ
อ่าตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ดึงเลย
โอ้โห แต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นที่มันติดกับฟิล์มนะ มันจะต้องเอามือติดกดฟิล์มไว้ด้วย เนี่ย กดแบบเนี้ย เนี่ย กด อันนี้กดโดนฟิล์มแล้วใช่ป่ะ
กดโดนแล้ว
อืมสุดยัง
สุดแล้ว
หลุดยัง
สุดแล้ว
หลุดแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย มีที่รีดตรงนี้อีกว่ะอ่ะรีดซะหน่อยได้มีรูด้วย
รีดให้ทั่ว รีดให้ทั่ว
เห็นฟองอากาศมันวิ่งไหมนี่ มีไหมไม่มี
มีมี มีนิดนึง
วิ่งไปแล้วใช่ป่ะ
ไปแล้ว
ทั่วมาป่าไม่รู้ เอาเสร็จแล้วเปิดผ้าเช็ดหน้าครับ มาดูผลด้วยกันดีกว่า เป็นไง โอ้โห ฟองเพียบเลย ดูดิ เนี่ย ฟองตรงนี้ก็มี ไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ไม่ขอบตรงว่ะ นี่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  แต่ดูนี้นี่ ขอบไม่ตรงเป๊ะเลย ดูไหม ดูขอบนี่ มุมนี้ มุมนี้ตรง ไอ้มุมนี้ก็ตรง ถึงเวลาต้องใช้มันแล้วครับ ยก รีด นี่ เป็นไงเรียบเลยไหม
เรียบเลย
<laughs> อ่ะ รีดฝั่งนี้มาบ้าง รีด แม่งหายเลย
หายเลย
ดึงเทปปะหน้ามันออกดีครับ รออะไร นี่ ใส่กิ๊กกิ๊กแล้วดูทัชสกรีน โอ้โหลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ด เป็นไงครับ ติดฟิล์ม iPad ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วใช่เปล่า ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย